กับข้าวแปลว่าวันนี้ ควันฉุยๆเลย ทำเพิ่งเสร็จเนาะ นี่ ขนมจีนน้ำยากะทิ แต่น้ำยาหมู หมูสามชั้น ใส่ลูกชิ้นหมู นี่ อันนี้จะกินเดี๋ยวนี้ อันนี้เหลือจากเมื่อวานนี่จ้ะ ห่อหมกหม้อ หมกหน่อไม้ใส่หมู กินกับข้าวเหนียว กินเดี๋ยวนี้แหละจ้ะ ขนมจีนจะกินตอนมืด เพราะว่าเดี๋ยวจะกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกไปทำงานเนาะ ไปช่วยเขาทำงานอยู่ร้านอาหาร ไปจะกินข้าวกัน เอาจ้ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวง่ายๆ ตามสไตล์แพรวา อะไรคือง่ายๆ แพร ขนมจีนก็ทำไว้แล้วจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาจะมากิน แพรจะไปทำงานเนาะ อันนี้เป็นข้าวเหนียว ก็ห่อหมกหน่อไม้จ้ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น หมกใส่หม้อ ไปทำเมื่อวานนี้ มันเหลืออยู่ส่ำนี้ แพรก็เลยว่าจะกินให้หมด แต่อันนี้ทำไว้ให้พี่มี่ เดี๋ยวพี่มี่กลับมาจากบ้านเพื่อนแล้วก็จะ นางจะหิวนางจะได้มากิน เดี๋ยวแพรกลับมาจากทำงาน 2-3 ทุ่มแพรก็จะมากินจ้ะพี่น้อง อันนี้อุ่นกินไปก่อน ของเก่าไปก่อน กินแบบ <laughs> กินง่ายๆ กินแบบอนาถา ไม่อนาถาดอกเว้ย ห่อหมกหน่อไม้อยู่เด้อ มากินข้าว อุ๊ย ร้อน ข้าวกับแพรพี่น้อง เอาไปช่วยเขาทำงานอีกสัก 3 ชั่วโมงวันนี้จ้ะพี่น้อง เป็นไง ปีใหม่ เมื่อวานเนี่ยวันเกิดพี่มี่ จัดงานเกิดให้พี่มี่อะ ทำห่อหมกให้เพื่อนกินน่ะ มีมาคนเดียวจ้ะ เพื่อนคนไทย อยู่บ้านใกล้ๆ ก็เลยกล้าชวนเขามา อร่อย อันนี้ทำแบบหมกแบบลาวๆ จะมานั่งคุยนี่แหละจ้ะ ต่อจากเรื่องบ้านนะ ก็ทีแรก แต่ก็ไม่มีอะไรพูดมากหรอกจ้ะ ซึ่งหลายๆ คนก็เข้าใจ ข้าวเหนียวติดมือในลาวปลอมนะ อ่ะ กินข้าวก่อน อุ้ย ร้อน เรื่องของเรื่อง หมดยุคหมดสมัยเลยเนาะที่แบบ พูด ฉันนึกได้เรื่องนึง แต่ว่าไม่พูดแต่ว่าเรื่องใครหรืออะไรไงแต่ว่า ก็จะไม่เล่าเรื่องราวก็แล้วกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาเนาะแต่ว่า จะดึง ข้อคิดจากเรื่องนี้ ออกมาพูดให้ฟังก็แล้วกัน ที่ผู้หญิงไทยหลายคนแบบ แต่งงานเพราะคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วจะรวย เมื่อก่อนมันจะใช่จ้ะ แต่ตอนเนี้ย ไม่ใช่ หาได้น้อยมาก แล้วปัญหามันคืออะไร พออยู่ด้วยกันไปมีลูกมีเต้าแล้ว ปง ยอมแต่งงานกับผู้ชายที่อายุเยอะกว่า หลายสิบปีเงี้ย10-20 ปีเงี้ยเข้าใจไหม เพื่อ คิดว่า แต่งแล้วจะรวย พอแต่งไปแล้ว มันก็ไม่เลยรวยอย่างที่คิดแต่ทนอยู่ไปจนมีลูกมีเต้าพอมีลูกแล้วนั้นซื้อก็ทนไม่ได้จ้ะ เพราะมันไม่ได้รัก สัญญา มันต้องเซ็น มันไม่ได้รัก เอาเล่าอย่างนี้จะได้ไม่งง ก็คือมีคนนึง อยากคิดว่าเป็นเรื่องราวของใครคิดว่าเป็นเรื่องยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน เผื่อใครไปให้มันเป็นความรู้ให้มันมองว่าเป็นความรู้อยากให้มันมองว่าเอาเรื่องคนอื่นมานินทาเมาส์มอย เพราะว่าอะไร ถ้ามันไม่มีเรื่องพวกนี้ ทุกคนก็จะไม่มีตัวอย่างให้พิจารณาให้ตัดสินใจเวลาที่ จะตัดสินใจทำอะไรลงไป
Hey, you're silly.
สาวๆรุ่นๆอายุ30กว่าๆ อยากรวย คิดว่าถ้ามีผัวฝรั่งแล้วกูก็รวย ก็เลยไปเจอฝรั่งคนหนึ่ง อายุแบบว่าห่างกัน30 ปี ถามว่ารักไหม มันก็จะมีความรู้สึกดีระดับหนึ่งแหละ แต่ถ้าถามว่า ถ้าให้เลือก เลือกตรงไหน ฝรั่งที่มีอายุ ไล่เลี่ยกัน กับคนที่ อายุแก่กว่าที่20-30 ปีเราอาจจะเลือกคนที่ไล่เลี่ยกัน เพราะอย่างน้อยๆจะมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะกว่า เพราะว่าคนแก่แล้วเขาก็อาจจะ ไม้ใกล้ฝั่งนะอย่างว่าแหละจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีตัวเลือก สรุปว่าก็เลือก แต่งงาน ทั้งที่ความรู้สึกอาจจะไม่ได้รัก ความรักมันไม่ได้มีมากถึงขั้นต้องมาแต่งงานนะจ๊ะแต่ว่าจุดมุ่งหมายมีก็คืออยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ เอาความที่มันไม่ได้รักมากเป็นพื้นฐาน มันก็ต้องมีความอดทน ก็ทนจ้ะ จนวันหนึ่งก็เลยยอมมีลงมีลูกกันมีลูก พอถึงมีลูกได้มันก็ไม่ได้ยึดอะไรได้เพราะว่าความรู้สึกกับมันคือมันไม่เกี่ยว รักลูกก็ต่างหากรักผัวก็ต่างหากเนาะมันคนละเรื่องกัน สรุปสุดท้ายก็ต้องเลิกกันจ้ะ ความซวยก็ตกอยู่ที่ลูกจ้ะ ผัวลูกกลับ เมืองนอก เจ้าของก็ไม่มี มันไม่สิทธิ์ไปเยี่ยมลูกเพราะว่าไม่มีวีซ่าประเทศเขา ว่า เคยไปเมืองนอกครั้งหนึ่งก็ผัวก็เสียแล้ว แต่คือ ว่าเขาแก่แล้วเลยมาอยู่ด้วยกันที่เมืองไทยเนี่ย แล้วที่นี่พอเจ้าของไม่มีวีซ่าไปเมืองนอกไปเยี่ยมลูกก็จะไม่มีโอกาสได้เจอลูก ผัวก็กลับไปอยู่เมืองประเทศจ้ะเอาลูกไปด้วย ความซวยก็ตกอยู่ที่ลูก เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนที่จะ เลือกว่า จะยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่คำตอบนะว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้วมันจะมารวยเลยถ้ามาอยู่เมืองนอก คุณมาอยู่เองมาอยู่กันแบบผัวเมีย ชีวิตจะดีขึ้นอยู่จ้ะเพราะว่าถ้าเราทำงานรู้จักหารู้จักเก็บ แต่ถ้า คิดว่าแต่งงานอ่ะ แต่งงานมาแล้วจะรวยเลยอย่างนั้นไม่มีเลยจ้ะป้าสวัสดีครับ ป้ากินข้าวไหมเฮ้ย นั่นแหละฝากไว้ให้คิดจ้ะ แม่ก็ยังตกใจเลยไม่ได้ข่าว อ้าวเพิ่งอยู่ด้วยกันใน2-3 ปีเลย เลิกจ้อย สงสารเด็กน้อย ลูกของมันเข้าโรงเรียนเลยเนาะ คนที่มาอยู่เมืองนอกก็จะรู้ดี ว่าชีวิตอยู่เนี่ย โคตรนี่เลยนะ ทรหด อิ่มแล้วเนี่ย แพ้เป็นคนกินไม่หลายเนาะ แต่กินบ่อย ข้าวเหนียวที่มือสั่นเลย วันคลิปต่อไปจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เด้อ คอยไปดูเด้อ ทุกคนคลิปนี้อาจจะกินแบบซกมกสักหน่อย บ๊ายบายจ้ะสวัสดีค่ะ